นำแสดงโดยพระเอกชวลิตลุ่งเพชร เป็นพระเอกนักรำเหลืออีกท่าน เครื่องแต่งกายงาม รำสวย นิสัยดี ลิเกพ่อแก่ให้มา กราบขอบคุณเจ้าภาพนะครับการต้อนรับดีมากๆใช้หนี้สินบนคืนนี้แล้วขอให้ครอบครัวมีความสุขนะครับกิจการเจริญรุ่งเรืองขอให้พ่อแก่ฤาษีลิเกดลบันดาลให้เจ้าภาพด้วยนะครับ พบกับพระเอกชวลิตนะครับเดี๋ยวจะได้พบ พระเอก อมรชัยพระเอกราชัน แม่ทัพหนุ่ม แห่งโคสามพีในนามของวีรเสนเจ้าศึก เราเสนอในท้องเรื่องจักรพรรดิใจเพชร
ใน รุ่น คุณศึก วีรเสน ฝีมือผมเด่น มีระดับ ต่างคนก็ รู้ ยอมรับ ไม่มีใครทาบทามได้ ธรรมชาติ ศาสนา ทั้งองค์พระมหากษัตริย์ ต้อง ยืนหยัด คงอยู่ ไม่ให้ ศัตรู มุ่งหมาย ถ้า ใครคิดมารำข้ามลัว จะขอ เอาตัว เสี่ยงตาย ตัวของเราในดาว คุณศึกวีรเสน เป็นทหารรับใช้ขององค์พระมหากษัตริย์สิริชัย แห่งเมืองโกสัมพีเป็นเวลาช้านาน คำว่าชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นั้นสำคัญยิ่งนัก แต่บัดเดี๋ยวนี้ตัวของเราคุณศึกวีรเสน ยังมีเมียอีกคนหนึ่งชื่อว่านวลจันทร์ เมียนวลจันทร์เป็นผู้หญิงที่สวยและน่ารักและแสนดี บัดเดี๋ยวนี้ตัวของเรากับนวลจันทร์ เลยมีสัญญารักด้วยกันก็คือลูกชายหนึ่งคน แต่เราสงสัยอยู่อย่างเดียว ว่าทำไมลูกชายของเรา เกิดวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกับราชบุตรของพระองค์ท่านสิริชัย บัดเดี๋ยวนี้ตัวของเราถึงเวลาแล้วที่เราต้องขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์สิริชัย พอขึ้นเฝ้าเสร็จแล้วตัวของเราจะกลับไปบ้าน เพื่อไปหาเมียและลูกไปกอดเมียและลูกให้หายคิดถึงจะดีกว่า ใจเอ๋ยใจ เรา คิดถึงเมียสาวเป็นหนักหนา อยากเจอ ลูกและกัน ความรักดำเนิน นานมา สิบนิ้วของชาวลิ ขอกราบญาติมิตรลายน้ำ ฝากชาวลี ไว้อีกสักคนให้พ่อแม่รวยล้น กันทั่วหน้า
แม่ทัพวีรเสนเจ้าศึก ขึ้นเฝ้ากับองค์กษัตริย์ ช่วงนี้